ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับการรีวิวเฟรนโด Torres ไอคอนนะครับ ก็จริงๆแล้วอันนี้เป็น ID ผมเองนะฮะแต่มันไม่ใช่ตัวที่ซื้อนะ มันเป็นตัวเช่านะ เปิดได้พอดีก็รีวิวเลยได้นะครับ ก็เรามาลองดูราคากับ stat ของเฟรนโด Torres ก่อนเลยฮะ Torres ก็เอาจริงๆผมเคยใช้ NHD ฮะบวก8แต่ อ่อนมากช้า มันไม่ได้เร็วแบบไอคอน คือถ้าเทียบกันบวก8นี่คือสู้ไม่ได้นะฮะ ถึงแบบน้ำหนักส่วนสูง รูปร่างมาตรฐานเท้าขวา5เท้าซ้าย4เท่ากันแต่บวก8สู้ไม่ได้เลยอะ ไหนพลังแฝงโอ้ NHD มีอันเดียวนะไอคอนมีแบบครบมีปั่น finesse shot นะฮะ speed dribbler แล้วก็ยิงไซก้อย แล้วก็chip shot control นะพุ่งล้มด้วย เดี๋ยวก็ skill ให้มา4ดาวนะบวก1ฮะคือดีมากฮะส่วนราคา อยู่ที่ 250,000 M นะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าราคาจะไปยังไงต่อฮะเดาไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็ stat ของ Torres นะคือถ้าเร็วมากถ้าสมมติเป็น บวก1เวล4เอ้ยเวล5บวก1เวล5 stat ก็จะเป็นเท่านี้นะ ใช่ไหมใช่บวก1เวล5แต่จะเป็นเท่านี้ ก็ความเร็ว speed ต้นเกิน 120 ทั้งคู่เลยครับ คือโคตรเร็วจบสกอร์ 119 คือแบบเกือบ 120 แล้ว พลังยิงให้มาเยอะนะ 113 ยิงไกล 105 ถือว่ายิงได้นะ ยิงได้วันเล่ดีมาก ส่งสั้นก็เยอะนะ 101 เปิดบอลก็เยอะเหมือนกันนะ 104อ่ะ เป็นกองหน้าที่เปิดบอลค่อนข้างโอเคนะ แล้วยิงโค้ง 112อ่ะ ดีนะ ก็เลี้ยงบอลควบคุมบอลคล่องตัว 122นะขึ้นแดงคล่องมาก สมดุล 118 นะล้มยากสุดๆเลย แล้วก็ความอึดนู่นนี่นั่นก็ให้มาโอเคนะหม่งบอล 108 นะ แต่แบบเวลาผมเล่นจริงๆหม่งบอลผมว่า มันหม่งไม่ค่อยดีอ่ะ ผมหม่งไม่ได้เข้าเลยอะ Torres อะ ใช้เคสโปยังหม่งเข้าเยอะกว่า รู้สึกเคสโปจะเตี้ยกว่านะ แต่รู้สึกเคสโปมี power header นะ Torres ไม่มี ควบคุมอารมณ์ 117 นะกระโดด 116 คือตัวสูงนะมันน่าจะหม่งได้นะแต่ผมรู้สึกว่าหม่งไม่ค่อยดี หม่งไม่เข้าแต่เรื่องแบบหาช่องอะไรเงี้ยเท้าขวาเท้าซ้ายยิงยังไงก็เข้า หาช่องเป็นหลุดอ่ะ ก็เรามาดู แผนที่ผมใช้เขากันดีกว่า ตัวเช่านะเหลือ4 ชั่วโมงอ่ะ <laughs> ก็ใช้ UMST อะ หน้าเป้าเลย แล้วก็มีเดอะบอยอันนี้คือตัวจ่าย เอาไว้แทงให้ Torres โดยเฉพาะเลยนะฮะเดอะบอย ก็เทคนิคนักเตะ ปรับอย่างนี้นะบุกขึ้น3ลง1อะเจาะทะลุกองหลังกับหาช่องว่างนะ แท็กติกทีฮะ เหมือนเดิมฮะตั้งแต่คลิปที่แล้วแท็กติกนี้ฮะก็ไปใช้กันได้ครับ ก็เราไปดูไฮไลท์กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับเฟอร์นันโด Torres นะฮะผมว่าเขาเป็นกองหน้าแบบหาช่องแบบดีมากนะฮะ แล้วก็แบบ คือ เห็นเขาวิ่งเนี่ย ใช้แทงเลยฮะคือตอนแรกผมได้เขามาใช่ไหมแบบ เขาให้เวลายืมเท่าไหร่3 วัน ได้ผมได้เขามาวันแรกผมใช้เขาแบบเคสโปรอะ ผมแบบเอาจริงๆผมไม่ค่อยถนัดกองหน้าสายความเร็วนะผมไม่เคยใช้ผมแบบเคยใช้เชฟชิงโก้แล้วไม่ถนัด แล้วมาใช้เคสโปรแบบด็อกบาร์นี่ถนัดมากครับ แล้วพอได้ Torres การเช่ามาก็เลยแบบลองหยิบมาเล่นดู ก็ตอนแบบวันแรกๆ 4-5 แมตช์แรกอะโอ้โหใช้แบบไม่เข้ามือเลยแบบ ทำไมช่องอื่นเขาแบบอวยกันจังเลย ใช้ไม่เป็นคือเอาจริงๆผมใช้ไม่เป็นเองแหละถ้า 4-5 แมตช์แรกคือผมใช้แบบ ส่งให้เขาใช่ไหมแล้วก็กด 1-2 ให้แบบติด skill ไอ้นั่นอะ skill โค้ดอะที่มันเป็นแทงทะลุช่องอะ แล้วก็ แล้วเสร็จปุ๊บ มันวิ่งแปลกๆว่าแล้วแทงไปไม่ได้อะ โดนชนไปอยู่ตลอดเลยแล้วพอใช้ไปเรื่อยเริ่มชิน เริ่มแบบเข้าใจนักเตะอะก็ บางทีก็ไม่ต้องส่งให้มันก็ เห็นมันวิ่งหาช่องชี้ปุ๊บแทงไปเหอะไม่ต้องส่ง 1-2 ให้มันติด skill มันก็หาช่องดีชิบหายแล้ว ก็นั่นแหละ แทงไปแล้วมันก็หลุดเหมือนกัน ก็ในส่วนแบบพวก การหาช่องเนี่ยคือ AI มันคิดให้เองอยู่แล้วดีมากหาช่องแบบที่สุดของในเกมแล้วมั้ง ผมว่าหาช่องดีสุดละส่วนเรื่องแบบจบสกอร์อะไรเงี้ยเท้าขวานี่ไว้ใจได้แน่นอนทุกแบบทุกระยะในกรอบนอกกรอบ ลูกปั่นลูกชิปลูกอะไรแล้วแต่ low drive อะไรเงี้ย ในกรอบเท้าขวาได้หมด คือแต่เท้าซ้ายนี่ถ้านอกกรอบนี่ก็เน้นหน่อยนะบางทีก็ไม่เข้าเท้าซ้ายนอกกรอบ แต่ถ้าแบบในกรอบนี่คือขวาซ้ายได้หมดปั่น low drive ขวาซ้ายชิลถึงมันจะเป็นแบบ4ก็เหอะแต่แบบโอ้โหยิงอย่างกับ5แต่ถ้านอกกรอบซ้ายนี่ ต้องเน้นแบบเน้นหนึ่ง ส่วนแบบเรื่องแบบความแข็งแกร่งของร่างกายอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติแบบเขาอยู่ข้างหลังอะ แบบวิ่งแซงไปแล้วแล้วเขาวิ่งมาทันแต่ส่วนใหญ่อะวิ่งไม่ค่อยทันเท่าไหร่อะกองหลังอะ Torres วิ่งแซงเนี่ยอย่างดูช็อตเนี้ยแซงโอ้โหไม่ต้องตามเลยแต่ถ้าสมมติเขาแบบวิ่งทันสมมติเขาวิ่งทันแล้วกดบังบอลถ้าสมมติเขาแบบ อยู่ข้างหลังแบบละเอียดเราดีกว่าอะไรเงี้ยแบบมันก็บังได้อะมันก็บังอยู่อะเพราะตัวใหญ่อะ180กว่า186อะมันก็ใหญ่แล้วก็รูปร่างมาตรฐานมันบังได้ ส่วนพวกแบบ อะไรอะ ก็แบบพวกความคล่องอะไรเงี้ย ก็คล่องนะ skill ให้มา4ดาวเนี่ยตอกไป1ทีหลุดเลยไม่ต้องตาม แล้วก็ชิปเข้าไปง่ายๆเลย คือแบบเรื่องความคล่องอะ คล่องนะคือคล่องถือว่าคล่องเลยสำหรับนักเตะสูง180กว่าตอนแรกผมได้มาผมคิดว่าเขาจะไม่คล่องนะ แต่ตอนที่ไปดู stat เนี่ยโหคล่อง122 stat คล่องเวอร์มาก คือขึ้นแดงตอนแรกผมคิดว่าเขาจะไม่คล่องตอนแรกแบบใช้แบบไม่ได้ดู stat ไง พอเข้ามาในเกมเอาหูคล่องชิปเป๋งเลยแล้ว skill ให้มา4ดาวคือแบบสบายเลยบุมปต๊อปทงบุมปต๊อปเธออะไรเงี้ย ได้หมดอะแล้วก็ลูกหม่งอะลูกเนี้ยคือเข้าลูกเดียวเลยนะลูกหม่งแล้วแบบเข้าแบบเพราะว่าโกเขาล้มไปด้วยนะ คือใช้หม่งไม่เคยได้เลยนะแล้วก็ดูลูกนี้แทงปุ๊บโอ้โหหลุดเลยไม่ต้องตาม คือแบบแล้วก็เท้าซ้ายยิงเข้าไปเลยโอ้โหโลได้คือซ้ายขวาได้หมดจริงๆคือแบบ คือถ้าเรื่องหาช่องนี่คือแบบโนหนึ่งนะ แต่ถ้าเรื่องพวกแบบ อะไรอะความแข็งแกร่งลูกโหม่งอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบนะ คือถ้าแบบความเร็วอะไรเงี้ยแบบให้แบบเต็ม10ให้20ได้เลย ลูกโหม่งอะไรเงี้ยเอาไป7พอลูกโหม่งไม่ไหว คือผมอาจจะโหม่งไม่เปิดไม่ดีเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ตัวอื่นอะเปิดไปเขาก็โหม่งได้นะ Torres แม่งโหม่งไม่ได้ว่ะไม่รู้เพราะอะไรอะก็ดูลูกนี้ใช้ความคล่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ยิงตู้มเข้าไปเลยโอ้โหอย่างคม ก็ ดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องนะฮะก็ถ้าอยากให้รีวิวนักเตะตัวไหนอีกก็ คอมเมนต์บอกมาได้ข้างล่างนะ จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ